สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นที่มามีกระแสนะครับ นิยมนำไปแต่งแรงอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมคลิปครูมาโดยตลอด พอเห็นรถคันนี้ก็คงพอจะทราบได้ว่ารถคันนี้เป็นรถของคุณครูท่านหนึ่งที่อยู่ที่โรงเรียนของครูเนี่ยแหละนะครับ ก็ได้นำรถคันนี้จากต่างจังหวัดมาใช้ที่โรงเรียน แล้วก็ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุแหกโค้งไปชนกับรถปิกอัพหรือรถกระบะนะครับ แล้วจากการที่เอามาให้ครูซ่อมเนี่ย ก็คือเปลือกหรือชุดสีเนี่ยมันแตกเสียหายเยอะนะครับ คือครูจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าเปลือกหรือชุดสีรถคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยคือเบิกใหม่เลย และเบิกเป็นของแท้มาจากศูนย์ Honda โดยตรงนะครับ แล้วก็แผงคอพวกแฮนด์พวกนี้คือเบี้ยวเสียทรงหมดเลย แผงคอเบิกใหม่ไม่ดัด แฮนด์เบิกใหม่ไม่ดัดนะครับ ซึ่งณวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ คือครูเนี่ยก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเฟรมเนี่ยมันคดหรือเปล่า แต่สิ่งที่เราเห็นคือแฮนด์แผงคอโช้คเนี่ยมันเบี้ยวหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีบาร์จับหลังหรือที่จับกันตกกันร่วงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูจะไปให้ท่านดูนะครับ มันก็โดนกระแทกจนกระทั่งมันไปเบียดกับเปลือกตรงช่วงท้ายนะครับ เพราะนั้นคือครูย้ำว่า ณวันที่เอารถมาซ่อมเนี่ย คือครูตอบไม่ได้ว่าเฟรมคดหรือไม่คด เพราะสายตาครูไปเอ็กซเรย์ตรงนั้นไม่ได้นะครับ ก็ทางครูเจ้าของรถเขาก็ให้ซ่อมก่อนนะ คือครูก็ไปเบิกเปลือกเบิกชุดสีที่มันแตก เบิกแผงคอเบิกแฮนด์แล้วก็เปลี่ยนแกนโช้คจานดิสก็คด คาลิปเปอร์เบรกก็โดนกระแทกแตกมาเบี้ยวๆนะครับ ก็ประกอบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูขออนุญาตเดินไปบังท่านหน่อยนะครับ ทีเนี้ยพอเราแก้ปัญหามาเรื่อยๆนะครับมันก็จะเหลืออะไรอยู่สามชิ้นสุดท้ายที่ครูจะประกอบก็คือข้างฝา ข้างซ้ายและใกล้สามเหลี่ยมตรงกลางตรงเนี้ย ปรากฏว่ารูมันไม่ตรงมันเยื้องมากเลยคือฝืนยังไงก็ใส่ไม่ได้ นะครับ จะไปกว้านรูมันก็จะใหญ่มันก็จะเสียรถ เราถึงได้รู้ว่าเฟรมมันคด ทีนี้พอครูเนี่ยรู้ว่าเฟรมมันคดนะครับ ก็มีอยู่สอง choice นะฮะหลายๆคนก็จะรู้ครับชอบพูดว่า เฟรมมันคดไปดัดเฟรมก็ได้อ่าใช่ครับคือครูก็รู้ว่ามันดัดเฟรมได้ ครูก็ไปเช็คราคามาซึ่งที่ทำคลิปเนี่ยเพื่อเป็นเป็นความรู้เป็นประสบการณ์นะครับท่านจะได้เก็บไว้เป็นแนวทาง ครูไม่ได้มีปัญหากับร้านที่รับดัดเฟรมอะไรทั้งสิ้นนะครับเราทำเพื่อเป็นความรู้ไว้ท่านมีปัญหาเนี่ยท่านจะได้ตัดสินใจได้ถูก ครูก็ติดต่อร้านรับดัดเฟรม เขาก็แจ้งราคามาว่าค่าดัดเฟรมเนี่ยคือ สองพัน บาท แล้วถ้าเกิดว่าเอาไปทั้งอย่างนี้เลยเนี่ย เขาจะคิดค่าถอดใส่ยกชุดสีออกเนี่ยอีกพันหนึ่งก็คือ สามพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเบิกเฟรมใหม่ที่ครูให้พี่ปุ้ยโทรไปเช็คกับศูนย์ที่ลูกศิษย์อยู่แผนกอะไร เฟรมของเวฟตัวเนี้ยจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราเบิกเฟรมมาเนี่ยเราจะต้องไปดำเนินงานทางด้านเกี่ยวกับขนส่งเรื่องตอกหมายเลขเฟรมใหม่ ซึ่งครูก็เอาข้อมูลตรงนี้ว่าดัดเฟรมกับซื้อเฟรมใหม่เนี่ย ไปนำเสนอให้กับอาจารย์ที่เป็นเจ้าของรถ นะครับอ่า ก็คืออาจารย์เขาเลือกดัดเฟรม ถ้าดัดเฟรมคือค่าดัด สองพัน ค่าถอดใส่พันหนึ่ง ครูก็อยากจะช่วยแกประหยัดตังค์ตรงนี้นะครับครูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะถอดเปลือกถอดชุดสีอะไรออกมา ทีนี้คือครูก็ถอดไปเสร็จแล้วก็ประสานกับทางร้านทางร้านบอกว่า ต้องถอดไม่ให้เหลืออะไรเลย แล้วทำอย่างไรล่ะตอนมีปัญหาเนี่ยเราเปลี่ยนแผงคอใหม่ ลูกปืนคอคือครูก็เปลี่ยนไปใหม่แล้ว ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวพอเวลาไปดัดเฟรมเนี่ย เขาต้องตอกไอ้ตัวถ้วยหรือเบ้าลูกปืนคอออกซึ่งที่เราใส่ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าตอกแล้วมันแตก ก็แจ้งให้ครูเจ้าของรถทราบ นะก็คือสรุป หลังจากดัดเฟรมมาคือครูก็ต้องเปลี่ยนชุดลูกปืนคอใหม่อีกหนึ่งชุด เพราะว่าเวลาเขาดัดเฟรมคือเขาต้องต่อออกเขาพูดมาอย่างนั้นนะว่าถ้าต่อยังไงมันก็แตกอ่ะ ก็เอาไปดัดโดยครูเจ้าของรถเนี่ยเป็นคนเอาเฟรมเนี่ยใส่รถแท็กซี่ไปดัดเองนะครับก็ไปดัดเสร็จปั๊บ เขาก็เฟครูเขาไปรับเฟรมกลับมาแล้วครูเจ้าของรถก็บอกกับครูว่า ถ้าเอามาประกอบกับ แล้วมันไม่ตรงรูมันเยื้องมันใช้ไม่ได้ เขาจะรับเขาพูดอย่างนี้เขาใช้คำศัพท์ว่าจะรับเคลมให้คือให้เอากลับไปดัดใหม่ นะเพราะนั้นหลายๆคนที่บอกว่าเวลาเฟรมมันคด เอาไปดัดก็ได้คือครูก็ทราบครับว่ามันดัดได้แต่มันดัดแล้วเนี่ยมันได้ผลกลับมากี่เปอร์เซ็นต์นี่คือครูก็ตอบไม่ได้เพราะครูไม่ได้ทำเกี่ยวกับอาชีพดัดเฟรม นะครับแต่ในเมื่อครูเจ้าของรถเขาตัดสินใจตรงนี้ก็ต้องให้เขาทำตามนี้ไป ก็ไปรับเฟรมกลับมา พอไปรับเฟรมกลับมาเสร็จคือครูก็เปลี่ยนลูกปืนคอใหม่เพราะว่าไอ้ถ้วยที่เขาตอกมันแตกถ้วยคอนะครับแตก แล้วครูก็ไล่ประกอบประกอบไป ตรงข้างบนข้างหน้าเนี่ยนะฮะขนาดเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งแฮนด์ทั้งเปลือกทั้งอะไรเนี่ย มันยังใส่ชุดสีไม่ค่อยจะสนิทสักเท่าไหร่ซึ่งครูเคยทำคลิปไปเหมือนกันว่านี่ขนาดเบิกจากศูนย์มานะ มันยังใส่ค่อนข้างยากไม่ค่อยตรง อ่ะพอทำข้างบนเสร็จเรียบร้อยถูกต้องทีนี้มาลุ้นสามชิ้นสุดท้ายครับก็ปรากฏว่ามันดีขึ้น มันดีขึ้นแต่มันไม่ได้เป๊ะ นะครับพี่ปุ้ยพยายามจะมาใส่อยู่ต้องให้นักศึกษาเนี่ยมาช่วยกันดันเปลือกหรือชุดสี แล้วรูเนี่ยมันก็ยังเหลื่อมอยู่ ครูก็ต้องไปแจ้งครูเจ้าของรถว่า มันไม่เป๊ะนะขนาดชุดสีนี่คือของแท้เบิกใหม่หมดมันไม่เป๊ะ จะต้องมีการขยายรูบ้างเล็กน้อย ก็ใส่ไอ้สองข้างนี้เข้าไปได้แต่ต้องฝืนแล้วต้องขยายรู พอตรงนี้เสร็จปั๊บชิ้นสุดท้ายคือตัวนี้ครับ ปรากฏว่า ใส่แล้วเข้ากับตัว แม่กุญแจไม่ได้ นั่นก็แสดงว่าที่ดัดมา มันก็ยังคือคดหรือเบี้ยวอยู่เหมือนเดิม นะฮะ ครูก็ต้องไปแจ้งกับครูเจ้าของรถว่าเฟรมที่ดัดมายังคดยังมีปัญหาอยู่ แต่จากที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่ว่าทางร้านเขาแจ้งว่าถ้าไม่ได้ก็คือเอาไปดัดใหม่เขาเคลมให้ ถ้าครูเจ้าของรถเขาอยากเอาไปเคลมครูก็ต้องทำไมครับรื้อออกใหม่หมดเลย แล้วพอไปดัดใหม่ไอ้ลูกปืนคอที่ครูใส่ไปเขาบอกก็ต้องตอกก็แตกอีก เอาไงอ่ะ เออ แล้วถ้าเกิดมาให้ครูทำหรือครูครูไม่ได้เป็นเพื่อนครูด้วยกันครูเก็บตังค่ารื้อเครื่องเข้ารื้อออกรื้อกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ก็อธิบายแจ้งครูเข้าไปว่าเนี่ยทีเนี้ยมันเหลื่อมไม่ตรงใส่ยากแล้วพอใส่เสร็จเนี่ยมันไม่สามารถเข้ากับเบ้ากุญแจได้ ก็เลยสรุปว่าเขาอนุญาตให้เอาตัวตะไบเอาลูกหนูลูกหมูเนี่ยมาเจียขยายซึ่งเดี๋ยวครูจะพามาให้ดู โอเคนะสุดท้ายก็คือพยายามฝืนเนี่ยฝืนมันเข้าไปจนกระทั่งเป็นเป็นทรงแต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่สนิทมันเผยอเพราะเฟรมมันยังคดหรือมันยังเบี้ยวอยู่ อ่ะนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเมื่อเช้าครูก็ขับรถไปตลอให้แกเพราะรถแกภาษีจะหมดประมาณกลางเดือนนี้นะครูขี่ทางตรงไกลๆหน่อยปรากฏว่ารถวิ่งตรงนะครับแต่แฮนด์เอียงขวาเห็นชัดเจนเลย เราตัดปัญหาเรื่องช่วงหน้าได้เลยครับเพราะครูบอกแล้วไงว่าแผงคอแฮนด์แกนโช้คเปลี่ยนกระบอกโช้คไม่คดนะคือครูตรวจสอบเป็นปกติแต่วิ่งแล้วแฮนด์เนี่ยเห็นเลยว่าแฮนด์เอียงขวา มันก็ยิ่งสรุปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเฟรมอันนี้ยังคงทำไมครับคดอยู่เหมือนเดิม ทีนี้ครูสมมุติต่อไปว่าเจ้าของเขาพอใจแค่ตรงนี้นะครับแล้วเจ้าของก็รับรถกลับไปใช้เสร็จแล้วพอเจ้าของเอาไปใช้แล้วเจ้าของไม่ถูกใจ เจ้าของก็เอารถคันนี้ไปขายไปเทิร์น เนื่องจากเปลือกชุดสีเนี่ย ที่ครูบอกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเบิกใหม่ของแท้ แล้วร้านที่ซื้อรถเราไปเนี่ยก็เอาไปขัดสีไปชุบโครเมียมไปทำอะไรใหม่ให้มันดูสวยงามเพราะว่ากระแสไอ้รุ่นเนี่ยมันยังฮิตอยู่ ก็ไปตั้งขายไว้ก็สมมุติต่อไปว่ามีคนเนี่ยมาจับรถคันนี้ไปใช้ต่อ ทีนี้เวลาคนที่เขาไปซื้อของเนี่ยมันจะมีไหมครับคนขายที่บอกว่า รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุมาเฟรมคดดัดเฟรมแล้วเฟรมไม่ดี ครูคิดว่าน่าจะหาคนขายแบบนี้ได้น้อยมาก ครูไม่ได้บอกว่าไม่มีนะแต่มีอ่ะแต่คงจะน้อยมากเพราะนั้นคนขายก็ต้องพยายามบอกว่า สินค้าของตัวเองเนี่ยมันดีมีมาตรฐาน อ่ะ ก็ตกลงซื้อขายกันไป พอซื้อไปเสร็จปุ๊บ ไอคนที่ซื้อไปใหม่ไปขับก็เจอปัญหาละรถวิ่งตรง แฮนด์เอียงขวา เบ้า กับกุญแจไม่ตรงเปลือกพวกเนี้ยมันจะเหลื่อมๆเพราะมันต้องฝืนเข้าไป แล้วก็สมมุติว่าเจ้าของรถไม่สบายใจรู้ปัญหาก็มาถามครูหรือไปถามช่าง ว่า ทำไมรถผมเนี่ยมันเบี้ยว ทำไมมันไม่ตรง ช่างก็คงจะตอบเหมือนครูอะเฟรมเนี่ยมันคงจะคดหรือมันคงจะเบี้ยว เจ้าของรถก็ต้องเถียงทันทีเลยว่า ก็คนขายเขาบอกว่ารถคันนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ ท่านซื้อรถมือสองท่านรู้ประวัติไหมครับว่า มันเคยเกิดอุบัติเหตุมันเคยมีความเป็นมามาอย่างไร เฟรมเนี่ยบางทีมันชนจนยับเลยก็เห็นหลายๆคนบอกว่าดัดได้คือครูก็รู้มันดัดได้ พอมันดัดมันจะมีรอยพับรอยยับอยู่ข้างใน แล้วตอนเราไปซื้อรถมือสองเนี่ยเขาอนุญาตให้คุณแกะเปลือกแกะชุดสีเช็คไหมครับ เขาไม่ได้อนุญาต ด้วยความอยากได้กิเลสมันกำลังครอบงำอยู่คือคุณอะไรคือคุณก็เอามาก่อน พอเอามาใช้เสร็จทีนี้เราเริ่มมาสำรวจแล้วแล้วเริ่มใช้เริ่มเห็นความผิดปกติก็จะไม่สบายใจ ก็จะมาถามครูมาถามช่าง พอครูบอกว่าน่าจะเป็นตรงนั้นน่าจะเป็นตรงนี้คือคุณจะบอกเลย เขาบอกว่ารถเขาดีรถเขาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรมา นะครับ เดี๋ยวครูให้ดูอีกหนึ่งจุดนะครับนะ จานดิสเบรกนี่ครบนะครับอันนี้จานดิสเบรกเบิกใหม่จากศูนย์แต่ล้อแม็กนี่ของเทียมนะครับไม่ใช่ล้อแม็กแท้ คาลิปเปอร์ตรงเนี้ยมีรอยกระแทกแล้วตรงเนี้ยที่สวมกับขาหรือสลักคาลิปเปอร์ตรงเนี้ยมันแตก ครูก็ต้องเอาเลื่อยเนี่ยตัดแต่งให้ เพราะไม่งั้นมันสวมไม่ได้มันเบี้ยวเยอะ พอใส่เข้าไปเสร็จปั๊บเดี๋ยวครูหมุนล้อให้ดูนะครับขออนุญาตเดินผ่าน เนี่ย เนี่ยมันจะฝืด การที่ฝืดตรงนี้ไม่ได้เกิดจากไอ O-ring ของลูกสูบสองลูกสอง pot ตรงนี้มันสกปรกหรือฝืดนะครับเพราะก่อนหน้านี้คือล้อแกก็หมุนคล่องเป็นปกติ แต่ทำไมล้อมันฝืดเพราะว่าจากการเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยคือมันทำให้ตัวเรือนคาลิปเปอร์เนี่ยเบี้ยวไปด้วย ถึงแม้ว่าครูจะเปลี่ยนขาขาคาลิปเปอร์มาใหม่แต่ตัวเรือนมันยังเบี้ยวอยู่นะครับเนี่ยนะมันอาจจะไกลท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเนี่ยเป็นรอยกระแทกเข้าไป เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีเนี่ยเจอปัญหาอย่างเงี้ยลูกค้ารถมาแล้วบอกว่าครูครับช่างครับทำไมล้อฝืด จานดิสคด อ่าคาลิปเปอร์ลูกยาง O-ring สกปรกติดตาย ก็เป็นไปได้ แต่อย่างที่ครูบอกไปไงครับว่าจานดิสนี่คือเบิกใหม่จากศูนย์จานดิสแท้ ขาคาลิปเปอร์เบิกใหม่ นะครับแต่ทำไมล้อฝืดเพราะตัวเรือนคาลิปเปอร์มันบิดเบี้ยวโดยที่สายตาเราเนี่ยมองไม่ออก นะครับแล้วที่เคยเจออีกอย่างหนึ่งก็คือล้อแม็กของเทียม ตรงหน้าแปลนที่จะยึดกับจานดิสเบรกมันเหมือนว่าเขาปรับสภาพมาเนี่ยมันไม่เรียบพูดง่ายคือไม่ได้ศูนย์ไม่ได้ center กันแล้วกัน พอเวลาเราใส่จานดิสเบรกเข้าไปเนี่ยถึงแม้จะเป็นจานดิสเบรกแท้ เวลาทำกับครูที่โรงเรียนเนี่ยน็อตยึดจานดิสเบรกกี่ตัวเนี่ยคือครูใช้ประแจปอนขันค่าตามสเปค ตัดปัญหาเลยว่าขันแล้วน็อตค่าแรงขันไม่เท่ากัน นั้นพอหน้าแปลนที่ล้อเนี่ยที่จะยึดกับจานดิสเบรกมันเอียงมันเบี้ยวเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เวลาเราหมุนล้อเนี่ยเหมือนกับจานดิสเบรกมันทำไมครับมันส่ายหรือมันแกว่งได้ นะครับให้ดูไว้เป็นเป็นกรณีศึกษาเก็บไว้เป็นความรู้เวลาเราไปซื้อรถมือสอง เราไม่รู้ประวัติ นะแต่กิเลสความอยากได้เรามันเยอะเราก็คืออยากได้มา เนี่ยนะครับมีประมาณนี้ก่อนนะครับนะฮะอ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะมาให้ดูนะครับ ข้างหน้านี่ชุดสีเนี่ยโซนตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยหมดเลยนะครับเบิกใหม่หมดเลยมีอันเนี้ยที่ไม่ได้เปลี่ยนสองข้าง อ่ะเดี๋ยวครูจะมาให้ดูเป็นจุดๆไปนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ มาดูเนี่ยนะฮะ เราไม่สามารถสวมเปลือกหรือชุดสีนี้เข้าได้สนิทกับตัวกุญแจกุญแจนี่ก็แตกนะครับกุญแจนี่ก็คือเปลี่ยนใหม่เห็นไหม แจ้งเจ้าของไปครูเจ้าของรถก็เลยต้องอนุญาตให้พี่ปุ้ยเนี่ยเอาตะไบมานั่งแต่ง นะก็คือยืนยันได้เลยว่าเฟรมยังคงเบี้ยวอยู่ ชัดเจนนะอ่ะส่วนตรงนี้ที่ครูบอกไปเนี่ยนะครับ แตกนะครับ ขาขาคาลิปเปอร์เนี่ย งอคดนะครับตัวเรือนคาลิปเปอร์ตรงนี้แตก นี่เห็นไหมร่องรอยที่มันกระแทกนะชนกับรถกระบะนะครับนี่นะครับ อ่าพวกบังโคลนอะไรนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย อ่ะ ครูให้ดูนะครับ ฝั่งนี้อาจจะดูยากหน่อยนะฝั่งนี้นะครับ มือจับหลังหรือบาร์จับหลังเนี่ยจะห่างจากเปลือกหรือชุดสีอยู่ เนี่ยเห็นตรงนิ้วนะนิ้วครูเนี่ยยังรอดได้เห็นไหมครับอ่านิ้วก้อยครูนะแต่ท่านมาดูฝั่งนี้ครับอันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยจุดเดียวกันเนี่ยแต่คนละฝั่งแต่นิ้วครูเนี่ยรอดไม่ได้ เพราะว่าไอ้บาร์จับหรือมือจับเนี่ยมันกระแทก เนี่ย รอยเห็นไหมครับอันนี้คือรอยกระแทกกับถนนมันกระแทกไอ้มือจับเนี่ยยุบเข้าไปแต่เราไม่รู้ว่ามันส่งผลมาถึงตรงช่วงท้ายของเฟรมที่เขาเรียกว่า subframe เนี่ยมันเบี้ยวด้วยหรือเปล่า โอเคนะอ่ะเสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าเราประกอบเสร็จเราจะว่าเนี่ยมันตรงเป็นปกตินะ แต่เมื่อเช้าที่ครูขับรถเขาไปตอละอเนี่ยวิ่งเนี่ยเนี่ยจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ อ่ะถ้ามองภาพมุมไกลๆมันจะเอียงขวาอย่างนี้นะครับแล้วรถถึงจะวิ่งตรง แต่ถ้าเกิดครูจับให้แฮนด์ตรง รถมันจะไปซ้าย เพราะนั้นพอเจออย่างนี้คือสรุปและยืนยันได้เลยว่าคันนี้ดัดเฟรมมาแล้วเฟรมยังเบี้ยวอยู่เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้พอมันเบี้ยวอยู่เหมือนเดิม นะครับแล้วทางเจ้าของ ไม่เข้าใจ รู้อย่างนี้เปลี่ยนเฟรมใหม่ดีกว่าประโยคนี้มันจะมาใช่ไหมครับเพราะอย่างที่คือครูอธิบายไปทีแรกครูขออนุญาตเดินนะครับแล้วตั้งกล้องกัน นะครับอย่างที่ครูอธิบายไปทีแรกว่า ถ้าเบิกเฟรมใหม่ที่พี่ปุ้ยเช็คราคามาคือ สี่พัน กว่าบาท หลังจาก อ่าเฟรมมามาเสร็จประกอบเครื่องยนต์กลับทุกอย่างได้ศูนย์ได้ center ก็จะต้องไปดำเนินงานที่ขนส่งคือตอกหมายเลขเฟรมหรือหมายเลขตัวถังใหม่ ส่วนจะตกกี่บาทตกละ ห้าพัน หกพัน ก็ว่ากันไป กับในกรณีนี้คือเสียค่าดัดเฟรม สองพัน แล้วครูช่วย save ค่ายกเครื่องยกอุปกรณ์ออกให้พันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไปให้ทางร้านทำเลยก็คือเท่าไหร่ครับ สามพัน ก็คิดไปคือครึ่งต่อครึ่ง ไอ้ส่วนต่างเนี่ยคือ สามพัน เนี่ยนะครับ ก็กับผลงานที่ได้มาซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาเอาเองนะครับ เพราะวันหนึ่งถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ยท่านมาชมคลิปครูเนี่ยท่านก็เอาตรงนี้ไปพิจารณาด้วยว่า ถ้าดัดเฟรมแล้วขายรถทิ้งแล้วออกคันใหม่หรือเอารถไป turn ก็ปล่อยปัญหาเนี่ยไปให้กับคนที่ซื้อไปใช้ต่อไป แต่ถ้าเกิดมีความผูกพันมีความรักกับรถคันนี้มากแล้วดัดมาเนี่ยแล้วยังเจอปัญหาอย่างนี้อยู่ ประกอบชุดสีไปแล้วเหลื่อมใสไม่เข้าตำแหน่งแฮนด์ยังเบี้ยวอยู่ ท่านก็จะเกิดความเครียดถูกไหมครับว่าทำไปแล้วแล้วทำไมมันยังไม่ดีเลย ก็เก็บเอาไว้เป็นกรณีศึกษาเป็นความรู้เอาไว้พิจารณาเวลาเจอกรณีแบบนี้นะครับครูก็มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับฟังประมาณนี้ ย้ำนะครับว่าครูไม่ได้มีประเด็นกับเจ้าของรถไม่ได้มีประเด็นกับร้านที่รับดัดเฟรมนะครับเข้าใจว่าเฟรมเนี่ยเวลามันเกิดอุบัติเหตุมันเบี้ยวองศามุมเอียงมันไม่ได้นิดๆหน่อยๆมันก็ส่งผลให้อุปกรณ์ที่ประกอบเข้าไปเนี่ยมันเหลื่อมนะฮะจะมาบอกว่าดัดเฟรมแล้วมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คงจะยากอันนี้คือครูเข้าใจแต่ครูไม่รู้ว่าเจ้าของรถหรือลูกค้าคนอื่นๆเนี่ย เขาจะเข้าใจเหมือนอย่างที่ครูไหมเข้าใจไหม นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะรถคันนี้ก็คงจะจบเรื่องราวสตอรี่ไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมารับรถเอากลับไปใช้ที่อ่างทองเหมือนเดิมต่อไป นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ